กุยช่ายตอกไข่ราดน้ำจิ้มฉ่ำๆคือที่สุดแล้วจริงๆ สาขานี้มีห้องแอร์ให้นั่งกินกุยช่ายอร่อยๆด้วยนะ กุยช่ายสะพานหันสาขาตลาดพลูเปิด สิบโมงถึง สองทุ่มครึ่ง รอบนี้แป้งได้ลอง สอง เมนูค่ะ คือกุยช่ายตอกไข่ราคา สี่สิบห้า บาท และขนมผักกาดตอกไข่ราคา สี่สิบห้า บาทเหมือนกันจ้า เมนูนี้นะคะ คือเขาจะเอากุยช่ายแบบสี่เหลี่ยมเนี่ยมากดให้แบน แล้วเอาไปทอดแล้วก็ราดไข่ไก่ลงไปด้านบน ทอดต่อจนสุกค่ะ ร้านเขามีทั้งหมด สาม สาขานะคะ คือสะพานหัน ตลาดพลู แล้วก็อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ จริงๆแป้งอะชอบที่นี่เป็นการส่วนตัวนะคะ ก็ตรงที่ว่าเราได้กินกุยช่ายร้อนๆในห้องแอร์ มันดีมากจริงๆอะค่ะทุกคน แถมน้ำจิ้มนะคะ ก็วางไว้ให้ อยากราดมากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็ตามใจเราเลยค่ะ ทั้งสองเมนูนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบแบบนุ่มๆนะคะ เพราะว่าเราใส่ไข่เนี่ยตัวกุยช่ายมันจะไม่กรอบแล้วค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบแนวกรอบนอกนุ่มในเนี่ยให้สั่งแบบชิ้นเหลี่ยมและชิ้นกลมทอดนะคะ อันนั้นก็อร่อยเหมือนกัน ทางร้านมีขายทั้งแบบทอดและไม่ทอดค่ะ ถ้าไม่ทอดซื้อ สิบ ชิ้นแถม สอง ชิ้น ถ้าทอดซื้อ สิบ ชิ้นแถม หนึ่ง ชิ้นนะจ๊ะ